สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้พามาชมนะครับ ชุดโปรโมชั่นดีๆนะครับ ติดตั้งใน Toyota Vigo 4 ประตูพรุ่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณ 10 โมงเรามาชมกันนะครับ ว่าติดตั้งลงรถแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เริ่มที่การเลือกสีก่อนเลยนะครับสำหรับชุดนี้เลือกเป็นสีครีมตัดด้วยสีขาวนะฮะงาน clean นะฮะเลือกใช้ไฟเป็น Ice Blue นะฮะ one tone เลยนะครับ แบบนี้ฮะด้านหลังจะเป็น 6644 นะครับ เป็นไฟ step ทั้งหมดเลยนะฮะ เนื่องจากเราย้าย 8 นิ้วนะครับ จากแผงหลังมาไว้ที่แผงประตูหน้านะครับ แผงประตูหน้าเลยกลายเป็น 8844 นะครับ อัปเกรดจากตัวธรรมดาหน้าดำเหมือนกับแผงหลังเห็นไหมฮะ แผงหลังเป็นหน้าดำนะฮะลำโพงพัฒนาขึ้นมาหรืออัปเกรดขึ้นมาเป็นนี่ฮะ เป็น YSK Phase Plug นะครับโครงปั๊มนะฮะเป็น Phase Plug Orange Series พร้อมกับอัปเกรด tweeter นะฮะที่เป็น tweeter ปกตินะฮะเป็นปาก 3 นิ้ว White Titanium นะให้เสียงคมชัดสะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ Head Unit ก่อนเลยนะฮะคันนี้เพิ่ม Head Unit ด้วยนะฮะ1ตัวนะครับ พร้อมกับเพิ่ม pre ไมค์นะครับ เป็น pre ไมค์คาราโอเกะนะครับ7 band นะครับ ตัวนี้จาก MMAX นะครับนะปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band YSK อีก 1 ตัวฮะ แผงหลังนะครับ 6644 ทำหน้าที่ขับโดย Gatia GT 460 สำรองไฟด้วยค่ะ X 1ล้านไมโครพร้อมกับ 1,500.1 YSK ทำหน้าที่ขับ sub 12 นิ้วนะฮะ แบบนี้ฮะ YSK โครงหล่อนะครับ 12 นิ้ว 180 ครับ แบบนี้เลยนะครับครบคันกันเลยทีเดียวนะฮะ แผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่นะครับ เป็นรถ4ประตูขับด้วย Gatia GT 460 นะฮะตัวนี้ฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้า 88 88 44 44 นะฮะ ตู้นะฮะเป็นตู้สล็อตนะครับ แบบนี้ เป็นตู้สล็อตพร้อมกระบะแอมแบบเปลี่ยนสีได้นะครับ ผ่านรีโมทนะฮะควบคุมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ชุดนี้งบประมาณ 42 ใบเถานะครับ อัปเกรดชุดหน้าอีก 4,000 นะครับ ก็จะเป็น 46 ใบเถา ใครสนใจชุดนี้นะฮะ inbox สอบถามน้าได้เลยนะฮะ ติดตั้งในรถ 4 ประตูทุกรุ่นนะฮะ ใครสนใจ inbox มาเลยนะฮะ หรือสอบถามทาง YouTube นะฮะ ช่องทาง YouTube Channel นะฮะ หรือ YouTube Studio นะครับ สอบถามมันเข้ามาได้นะฮะ งานติดตั้งพรุ่งนี้รอรับชมได้เลยนะครับ คันนี้ FC กทมนะครับ กทมติดตั้งวันที่ 30 กันยานี้นะครับสำหรับใครที่สนใจงานแบบนี้นะครับ อย่าพลาดนะครับ รีบสอบถามมันเข้ามาสำหรับคลิปนี้น่าลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ